ผักDONE เป็นธุรกิจเพื่อสังคมที่มีเป้าหมายอยากจะให้คนเมืองเนี่ยอยู่แบบพึ่งพากับธรรมชาติมากขึ้น มันเป็นธุรกิจที่เชื่อมโยงคนกับธรรมชาติ ได้ทั้งแก้ปัญหาสังคม แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำด้วยก็คือการทำเรื่องของความมั่นคงทางอาหารเนี่ยค่ะ ช่วงแรกๆผักDONE ก็มีปัญหาเรื่องของรายได้ที่จะมาจุนเจือองค์กรด้วยด้วยปัญหาที่เราทำเป็นปัญหาที่เป็นที่น่ารังเกียจเราเองก็รู้สึกว่ามันยากมากที่จะแก้ปัญหานี้ค่ะอย่างที่เราเริ่มทำจากการที่ไปเอาขยะมาก่อนเราก็ไม่เห็นว่ามันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า ไปเอาขยะมาเรา ได้ช่วยโลกนะแต่ว่าคนรอบๆตัวเรากลับไม่เห็นว่าเอ้ยมันเป็นประโยชน์นะเราก็มีความท้อใจ ในจุดนั้นแต่ว่าพอเราพลิกกลับมาว่าการที่เราไปเก็บแทนที่เราจะให้เราเป็นคนไปเก็บเองเปลี่ยนเป็นการส่งเสริมให้คนเนี่ยจัดการขยะได้ด้วยตัวเอง มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในของคนอื่นๆด้วย
พอเราเริ่มรู้จัก กล่องที่ผักDONE แนะนำเนี่ยนะคะด้วยความที่เราเป็นครูแล้วพี่เวลาไปไหนพี่จะให้คุณครูไปด้วยเพื่อจะได้เรียนรู้ด้วยกันเดี๋ยวเราปรึกษากันเราบอกว่า เราจะมาทำกันเองในออฟฟิศในห้องเล็กๆไม่ได้ละเราเอามาเป็นกิจกรรมหนึ่งของโรงเรียนเลยไหมตอนแรกเด็กๆก็กลัวค่ะวิ่งหนีกันพอเปิดมามันก็มีหนอนนะคะแต่พอเราสอนว่าหนอนเนี่ย เอาไปเลี้ยงไก่ได้นะคะเด็กก็เลยรู้สึกมีความผูกพันโอ้นี่มันมีค่านี่เพราะฉะนั้นเด็กก็เริ่มเห็นคุณค่า แล้วก็ไปเล่าให้พ่อแม่ฟังเพราะว่าพ่อแม่จะมาเล่าให้ฟังว่าคือเขารู้สึกเหมือนกับว่าลูกเขาเปลี่ยน เมื่อลูกเขาเปลี่ยนเนี่ยเขาเลยเริ่มฟังเราว่าทำอะไรกันครับในโรงเรียน นะซึ่งพี่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญจริงๆแล้วเราหวังในตัวเด็กมากกว่าตัวรุ่นพ่อรุ่นแม่แต่ขณะนี้เขาเอาไปเชื่อมโยงกันได้ในครอบครัวซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่ควรทำอย่างยิ่ง
ผมเชื่อว่าปัญหาอย่างหนึ่งคือหลายคนอย่างผมเองศึกษาเรื่องนี้มาบ้างเหมือนกันหลายปีแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเพราะรู้สึกว่าแต่ละวิธีเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับชีวิตประจำวันของเราเลยนะแต่พอมาเจออะไรที่มันแบบเฮ้ยมีคนทำไว้ให้เราก็แค่จัดการมันในแต่ละวันเพิ่มเวลาขึ้นมานิดหน่อยแล้วมันมีผลให้เห็นว่าเฮ้ยมันสำเร็จมันไม่ได้วุ่นวายมันได้ผลประโยชน์จริงๆแบบเนี้ย มันไม่ได้ยากเกินไปถ้าเราจะเริ่มครับ
เราอะเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้แรกๆเราไม่รู้หรอกเราก็ใช้ดินสำเร็จรูปนี่แหละเราก็งงว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นผลมันไม่งามมันไม่โตอะไรเงี้ยจนเราก็มาลองศึกษาดูเรื่อยๆเราก็ไอ้ดินอันนี้มันไม่ใช่ดินที่มีประสิทธิภาพพอที่จะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตมันจะต้องมีปุ๋ยเข้ามาเป็นส่วนผสม แทนที่เราจะไปซื้อปุ๋ยเราก็ทำเอง จากเศษอาหารที่เราทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็มีคุณภาพมากๆก็ใช้แค่อย่างละครึ่งมาปลูกต้นไม้ก็คือสวยงามเติบโตได้ดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็โอเคสบายใจว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเราไม่ได้ใช้แล้วเราก็ได้ผักที่เราปลูกก็รู้สึกว่าโอเค
เราก็เป็นคนหนึ่งที่ผลิตขยะเหมือนกันนะ แต่ก่อนก็ไม่ได้ realize อะไรอ่ะก็ปล่อย ทิ้งไป วันหนึ่งก็มันคิดว่า เอ๊ะ แล้วสุดทางของไอ้พวกขยะพวกนี้มันไปที่ไหนอ่ะ เรื่องแบบนี้มันก็คิดมานานหลายปีเพียงแต่ว่ามันไม่มี solution หรือว่าแนวทางปฏิบัติหรืออะไรเหมือนอย่างเดี๋ยวนี้ที่เพจผักดันเขาทำเนี่ย อ่านดูก็ประทับใจแนวความคิดของเขา ส่วนดินที่ออกมาเนี่ย มันก็ไม่น่าเชื่อนะ เราก็ไม่คิดว่าขยะมันจะสลายเร็วขนาดนี้เวลาเปิดถังมาตอนเราเอาขยะใหม่เข้าไปใส่กลิ่นมันไม่ได้ทำให้ชีวิตแย่ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นไอ้วิธีตรงนี้ตรง procedure ตรงนี้กับ material ที่มาใช้เนี่ยถ้าเราหาวิธีที่ทำให้มัน compat กับไลฟ์สไตล์เราได้กับวิธีการใช้ชีวิตของเราได้ มันก็จะสะดวก
ผมก็ประทับใจมากนะครับที่ทางผักดันสามารถที่จะนำเสนอกล่อง หมักปุ๋ยหมักเศษอาหารที่ราคาเข้าถึงได้ ราคาของพวกเทคโนโลยีที่สามารถถูกนำมาใช้จัดการกับเศษอาหาร แต่ว่าแต่ละอย่างแพงๆทั้งนั้นเลย หรืออย่างน้อยๆที่เจอกับที่อื่นก็คือราคา 7,000 บาท 10,000 บาทอย่างเงี้ยนะครับแค่สำหรับระดับครัวเรือนเท่านั้นแล้วผมก็คิดว่า ผักดันเนี่ยสามารถที่จะให้คำตอบที่ราคาถูกกว่านั้นเยอะมากอยู่แค่500 บาทเนี่ย มันสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ในรูปแบบที่เข้าถึงกันได้จริงๆนะครับให้คนทั่วไปเข้าถึงกับคำตอบนี้ได้
อย่างผักดันเนี่ยทำเรื่องของการส่งเสริมให้คนเนี่ยจัดการขยะในครัวเรือน สามารถรับผิดชอบกับขยะของตัวเองได้ แล้วก็มีเครื่องมือในการจะช่วย ทำให้การจัดการนั้นน่ะง่ายขึ้น ฉะนั้นเงินทุกๆบาททุกๆสตางค์ที่ผลักดันได้เนี่ยนั่นหมายความว่าขยะได้ถูกลดจำนวนลง อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่ อาจจะหนึ่งในบรรดาสมาชิกของผักดันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในก็คือเขาได้เรียนรู้ที่จะจัดการขยะของตัวเองได้รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองก่อ แล้วก็ หลังจากที่เขาได้ปุ๋ยมาแล้วเนี่ยมันกระตุ้นให้เขาอยากจะได้ลงมือเพาะปลูกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่ผักดันอยากเห็นนะคะก็คืออยากเห็นทุกๆบ้านนะจัดการขยะสดของตัวเองคือ การจัดการขยะสดให้ทำเป็นเรื่องธรรมดาเลยเหมือนวันหนึ่งเราอยากเห็นว่าทุกบ้านเนี่ยเอ้ย ขยะสดมันไม่มีมันมีแต่ว่าเอาไปทำปุ๋ยหมักอะไรเงี้ยค่ะอยากเห็น ขยะสด 100% ถูกกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับบ่อฝังกลบหรือว่าคนที่จะต้องจัดการขยะต่อๆไปค่ะ ผักดันเองก็ยังเป็นเครื่องมือที่ราคาย่อมเยาที่สุดในตลาดนะคะแล้วก็เราใช้กระบวนการธรรมชาติในการจัดการแล้วก็กระบวนการให้คนได้มีส่วนร่วมในการจัดการนะคะได้ลดขยะได้ใช้ธรรมชาติเป็นเรื่องนำแล้วก็จะมีการแนะนำการจัดการขยะโดยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องมือของผักดันก็ได้เงี้ยค่ะแต่ว่าใครที่อยากสนับสนุนผักดันก็สามารถทำได้เช่นกัน ตอนนี้รายได้หลักของผักดันก็จะเป็นเรื่องของการจำหน่ายเครื่องมือการจัดการค่ะแล้วก็บางส่วนก็จะเป็นการจำหน่ายปุ๋ยที่ได้จากการหมักเศษอาหารก็เป็นในครัวเรือนของเราเองเนี่ยแหละค่ะเราไม่ได้มุ่งเน้นกำไรสูงสุดที่เป็นในรูปแบบของตัวเงินเท่านั้นนะคะแต่ว่าเราได้แก้ปัญหาสังคมด้วยในขณะที่ผักดันเองก็สามารถอยู่รอดได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะเรามีความเชื่อว่า ถ้าเกิดว่าเรารักษาสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็จะ ดูแลเรา